ออก ออก ไม่ข้ามครับ อืมแรงไป <laughs> ไม่ข้ามครับ ฝนตกฝนตก โอ้โหยังบล็อกได้ เสิร์ฟได้รุนแรง กลับมาแล้ว บล็อก หัวเสา บงเรียบร้อยครับ ชมลูกเสิร์ฟกันนี่เสิร์ฟ โอ้ยไม่ไม่โอ้ยังอยู่ อุ้ยบล็อกได้
จังหวะแล้วเป็นบ้าแต่
หัวโอ้โห แต้มนำแล้ว โอ้ไม่ถึง <laughs> บล็อกโอ้ยังอยู่ครับยังเหนียวแน่นอีกลูกนึงโอ้โห ยังอยู่อีกครับ ยังเหนียวแน่น ยังอยู่ โอ้ยังอยู่ยังอยู่อีกครับ โอ้เรียบร้อย โอ้ เอาแล้วทำแต้มไหลเรื่อยแล้วครับ ทิป ล็อกได้ครับโอ้ออกครับ โอ้นี่ครับ
เก้า อ่าเดี๋ยวเจอที่นี่ละ
สองเก้า ผลแรงขึ้นครับ หัวเสา โอ้ยังอยู่ครับ
ศูนย์สอง ศูนย์สอง
โอ้
สามศูนย์